ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
นี่แหละค่ะ ไม่เจอกันนานๆก็คิดถึงแบบนี้นะคะ ถ้าเจออัมพรแหวนเพชรก็ต้องมาพร้อมกับเพลงดังเพลงแก้ ทั้งคิดถึงจริงเหรอคะนะคะ กับเพลงนางรอ ได้ฟังเต็มๆแน่ๆนะคะ คุณผู้ชมพรุ่งนี้นะคะ รอบนี้ค่ะ เราชวนพี่อัมพรมาขึ้นเวทีเลย หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานร่วมปีค่ะ
หอยจะหอยหอยออนไลน์ขายจะขายหอยแต่
มาขายของบนเวทีกันด้วยนะคะ คือทั้งชีวิตเนี่ยเป็นนักร้องก็จริง แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะโควิด สิบเก้า เข้ามาค่ะ พี่อัมพรเขาเลยเอามาสะท้อนผ่านเพลงใหม่ของตัวเองทั้งหมดเลย ขายหอยก็เลยมีเพลงหอยเบรกแตกแบบนี้นะคะ ครูเพลงท่านก็แต่งให้เพราะเห็นว่าหันมาเป็นแม่ค้าจริงจัง แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงช้าเศร้าๆ ขอบคุณความจนค่ะ ที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอกันที่บ้านที่สุพรรณบุรีแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศท้องทุ่งนะอยู่กับนากับสวน แล้วพี่อัมพรนะจำข่าวได้ไหมคะ ที่บอกว่าเก็บขวดขาย จริงๆพี่เขาเอาไปรีไซเคิลด้วยเนาะนะคะ ก็คือเป็นดราม่ามาก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวทำทุกอย่างแบบเนี้ยมานานแล้ว แล้วก็บอกว่าเป็นอีกช่องทางทำรายได้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวรอเจอกันในสารพันลั่นทุ่งได้เลยค่ะ เล่าหมดเลยค่ะ
ขอบคุณความจนนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นบทเพลงที่จริงๆแล้วบทเพลงเพลงนี้ได้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสและจังหวะที่จะได้นำมาเสนอ ได้นำมาออกให้แฟนเพลงได้ฟัง แล้วเผอิญช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด
จ้ะ
ซึ่งหลายๆคนก็ตกงาน แล้วก็มีอาชีพแบบขายของบ้าง แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนาะ มันก็เลยเป็นช่วงจังหวะชีวิต แล้วก็ที่จะนำบทเพลงนี้ออกมานำเสนอให้แฟนเพลงได้ฟังกัน
ค่ะ
อย่าให้ผัวรู้ ว่าสู้โทรมาหาเรา ยิ่งเป็นแฟนเก่า
เพลงช้าว่าเพราะแล้วนะฮะคุณผู้ชมคุณอภิยาแต่เขาบอกเลยว่าอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนแทบไม่รู้เราเองก็เพิ่งรู้นะ
ค่ะ อ้อ
พี่อัมพรร้องเพลงถิ่นใต้ด้วยนะฮะ
ค่ะ แถมยังมีเพลงสนุกๆนะคะ สมัยรวมตัวกับเพื่อนร่วมค่าย อย่างพี่ฝนธนสุนทรค่ะ ทำอัลบั้มสามชาด้วย รอฟังกันได้เลยหน้าจอพรุ่งนี้บ่ายสามโมงสารพันลั่นทุ่งบางเขนแล้วนะคะ
ว่าสู้โทรมา